โอ้โห
เอาอีกแล้วอีกแล้วลุงหรอยเอาอีกแล้ว
โอ้ โห
อีกแล้วลุงหลอยอ่า
จัดไปจัดไป ต้มยำกุ้งแม่น้ำจ้า
เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอ้าว
ใส่น้ำลงไป
อ่ะลุยต่อ
ใส่น้ำลงไปอีกใส่ลงไปอีกใส่ลงไปอีก แล้วประมาณนี้ครับเรียบร้อย ทำไม่ต่อทำไม่ต่อ เปิดแก๊สเปิดแก๊สต้มยำกุ้งแม่น้ำครับน้ำข้นน้ำข้น เฮ้ย อะไรที่ยากๆเราไม่ทำนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่านี่ระหว่างที่ลุงหรอยเตรียมของอยู่
เราทำที่มาได้ให้โอ้
อ่า ให้ดูหน้าร้านเลย
ย ใส่ลงไปแล้ว
ให้ดูถึงหน้าร้านอ๋อ
เออ รอน้ำเดือดรอน้ำเดือด เออถึงน้ำอีกนิดนึงน้ำอีกนิดนึง
อืม
อืมเอาล่ะ ไอ้นี่สำคัญไอ้นี่สำคัญเอา เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อย
อ่ะมาดูเครื่องปรุงลุงหรอยจะใส่อะไรบ้าง
นะครับ
อ่าเดี๋ยวดูดูลุงหรอยใส่อะไรอืม
ไอ้นี่ก็ใส่ไอ้นี่ก่อน พริกเผาพริกเผาพริกเผา
อ่าน้ำพริกเผา
นี่อีกนิดนึง
เมื่อกี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูลงไปแล้ว อ่า ลงไปแล้วลงไปแล้วข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนู อ่า
อะไรวะอะไรวะใส่ลงมาหน่อยที่ไม่รู้อะไรจำไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ไม่จำไม่ได้จำไม่ได้
อ่า
ให้มันเดือดน้ำมะนาว ขวด มาใส่ โอ้โห ใส่นิดหน่อย ตอนนี้ต้มยำก็กลิ่นมาแล้วครับ กลิ่นมากลิ่นมากลิ่นมา ต้มยำเนี่ยเอาน้ำไม่อร่อยก่อน เพราะว่าใส่กุ้งเนี่ยใส่นานไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ใส่นานมันก็ได้ไม่ใช่ไม่ได้แต่ว่ามันกุ้งมันหดมันไม่อร่อย มันหดมันหด
นี่นี่
แล้วก็จะใส่มะนาวลงไปด้วยนะครับ ใส่มะนาวลงไปสักขวดเนาะ ใส่มะนาวลงไปสักขวดเออ อืม ขวดยังไม่พอนะขวดยังไม่พอ วัก วัก วัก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 
มีอุปกรณ์หายแล้วลุงหลอย อุปกรณ์ลุงหลอยหายแล้ว
ฮะ
ไอ้เครื่องมือเครื่องมือ
ก็บินมาได้
<laughs>
เครื่องมือเครื่องมือ
ต้มยำกุ้งนี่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  กิโลกว่าเนี่ยกิโลเลยยกยกกิโลเลยต้มครั้งละกิโล นะ ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้ง จัดหน่อยจัดหน่อย
ดูสิ
โอ้ โอ้ ช้อนชิม
อาหารไทยเนี่ยนะฝีมือแน่แค่ไหนก็ต้องชิม
ชิมต้องชิม
ต้องชิม ชิมให้รู้ว่าเบสมันเป็นยังไง
เพราะเราไม่มีสูตรเลย
ใช่
สูตรกากากาเอา
ก็สูตรมือสูตรมือ อ่า
นี่น้ำปลา
นี่นะคะ
ใส่ลงไปหน่อยหอมหอม อ๋อ ไฟนี้ไฟนี้มัน มันช้าไม่ได้แก๊สเนี่ย มันแรงอย่างเดียวสโลไม่ได้ ต้องใส่ลงไปนิดนึงเพราะว่าเราต้มเยอะ กิโลนะครับกิโลนะพี่น้อง
อันนี้ลุงหลอยผ่าหลังไว้เรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ลงหม้ออย่างเดียว น้ำเดือดทีเดียวก็กินเลย
ตัดหนวดเรียบร้อยตัดเขาเรียบร้อย
เอาเอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วหามาเจอก็ไม่ต้องออกครับ
<laughs>
<laughs> ที่มีที่มี มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อืม ให้สมุนไพรออกหน่อย
นี่ ให้ได้เห็นว่า
โอ้ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยร้านยกนิ้วยกมาเลยยกครัวมาเลยวันนี้ปิดร้านมา
นี่
มาไกลมาไกล
มาดูลุงหลอยแกงด้วยตัวเองเลยอ่า
นะครับ เอาละครับตอนนี้จะใส่กุ้งแล้วเนาะ ไม่รอช้า ไม่รอไม่รีแล้ว
เอาละ
เอาละ
อ่า
สองตัวลงมาแล้ว
ร่ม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 
ว้าว โอ้โห
อืมไปแล้วไปแล้วร่ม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 
ไหวไหมหกคนนี่ไหวไหม หมดไหมหกคนอ่ะ
อืม
โอ้ใส่ไม้ลงไปด้วยไม้ค้ำ ไม้ค้ำกุ้งไม้ค้ำกุ้ง
ร่มร่ม
เอา
อ่ะ
เร่ง
อันนี้ก็เหลือรอเวลาแล้ว รอเวลาแล้วสุดท้ายท้ายสุด
สูตรใครก็สูตรมันเนาะ อันนี้ไม่ใช่น้ำกระท่อมนะครับ
ฮ่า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 
ไม่ใช่น้ำกระท่อมพี่น้อง ใบมะกรูดมันออกช้าเราใส่เลยดีกว่า
ใส่ได้เลย เอ้ยลุงหลอยใส่นี่
เดี๋ยวใส่
ใส่เลยไหมใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่ใส่ ใส่หมดเลย
ใส่เลย
โอ้ยมะนาวไม่ใส่ เอาละครับอันนี้ก็ทำท่าจะได้กินแล้วเนาะ ถ้าแบบนี้นะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว มันเยอะมันเยอะกุ้งมันเยอะ วันนี้อ่าเชฟโชว์เชฟ <laughs> วันนี้เชฟโชว์เชฟจ้า วิว มันจริงๆ
มาดูฝีมือลุงหลอย
ยังเบา
มาเรียนจากลุงหลอยมาเรียนจากลุงหลอย
ได้แล้วพูดได้เลย นี่นี่นี่
คือเวลาเราทำอาหารเนี่ยรสมือแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน อ่ามัน แล้วแต่คนชอบแต่ว่าเราต้องกินรสมือคนอื่นบ้างแล้วก็ จะสนุกสนุกรสมือคนตัวเองเนี่ยมันจะไม่อร่อยเท่าหรอก
อ่า
เพราะว่ามันเคยกินกินทุกวันทุกวันทุกวันมันจะ
ต้องกินฝีมือเพื่อนมั้ง
ใช่
เออชิมเหล่าชิม ยิ้มแล้ว
อ่า
ไอ้ สุกยัง
ได้นะเหลือเฟือ
เออต้องถามเอาเอาไม่ไม่ไม่คมมา ตอนนี้สุกแล้ว สุกเร็วๆเลยไม่ช้าไม่รีบ
คือ คือเวลาทำอาหารนะสังเกตว่า คนที่ทำอาหารเนี่ยไม่ค่อยมีความอยากที่จะกินอาหาร
ใช่ใช่
เพราะว่ามันชิมไม่รู้กี่เมนู
มันชิมไปแล้วกี่ชิ้นแล้ว
อ่า อะดรีนาลีนมันมันหลั่งอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวว่ากินนั่นแหละ
อ่า และส่วนหนึ่งบางทีบางที
ยังไงพูดก็กิน นะ
ไม่ได้กินหรอกแต่มันก็อ้วนเนาะ
อ้วนอ้วนอ้วน
อ่าเพราะว่า มัน มันอะไรอ่ะมันยั่วยั่วยั่ว ยั่วอะดรีนาลีน
โอ้สมุนไพรคุณจังนิ้ว
อ๋อนี่ เดี๋ยวต้องไปดูใน จานอีกทีหนึ่งว่าจะ ประมาณไหนแต่ตอนนี้เนี่ย น้ำลายสอแล้ว น้ำลายมาแล้ว
น้อง
เออดูดูผู้ช่วยลุงหรอยผู้ช่วยลุงหรอย
ถ้วยมัน ถ้วยเล็กไปไหม เล็กไปไหม
โอ้เบิ่ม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 แล้วลุงหรอย
ยังมีแถมอีกครึ่งหม้อนะโอเคเดี๋ยวไป
อ่า